สบายดีสบายดียามค่ำๆพี่น้องจ๋าบรรยากาศทงไห่ทงนาบ้านบ่าวหมีพี่น้อง ข้าวเหลืองแล้วสิสุกแล้วอีกบ่นานเกินรอก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องจ๋า อันตรงนี้นะเป็นไห่ตะกร้าดำน้ำหลัง แต่ว่าธงอยู่หมองกลางเหลืองๆน่ะเริ่มสุกเบิดแล้วพี่น้อง ข้าวงามงามอันนี้สิเป็นข้าวไห่ตะกร้า แคมเถียง คุณแม่เฮ็ดอิหยังงกงกอยู่ กำลังเตรียมอาหารแลงพี่น้องจ๋าค่ำมาแล้วก็ฟ้าวหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้ก็จักมีหยังกินดอก
จ้าบูดแนวกินพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เอาคุณแม่เฮ็ดหยังคุณแม่ หืม
คันเกิดเอามาเกี่ยวใหม่
หมดกันชื่อ เอาไปก่อน
สบายดีพี่น้อง
ข้าแต่เคี่ยวหมากพี่น้องเอ้ย หมูแดดเดียวเพิ่นเอามาตากว่าหมดขึ้น
เมื่อคืนเราไปย่าง
อันบ่แห้งดอกเอาเก็บเก็บเก็บ
ทางไฟนี่ใส่นี่แม่ใส่นี่อย่าจะมาไว้หมดขั้นนี่กำลังขึ้นนี่เอาคนยังถิ่มเขาอยู่
อันตรงนี้นะมองตากอาหารพี่น้องจะเป็นกบเขียด หรือปูปลาหมูเอาตากตรงนี้แหละ
โดย
อันนี้เฮ็ดมองตากแดด ปกติแต่ละปีปลาลงหลายตากเต็มอยู่
อืม
ปีนี้ปลาก็บ่ค่อยปานใดปานใด
มีฝาพี่น้อง
เพราะมันแห้งลงก็บ่ได้หลายเวลาลงก็แบ่งผู้นั้นกินผู้นี้กินแล้วก็เบิด
แบ่งญาติญาติกินผิดแล้วก็เบิดแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นกบแห้งนี่ ตัดหัวลอกหนังอย่างดีมักตะไคร้
คันถึง
เดี๋ยวเมนูอันค่ำแลงนี่บ่มีว่า สิทอดปลาพี่น้อง ทอดปลากินกับต
ย่าง
หมักแตง
ำมักแตงมักทั่วไปยังสั่นเนาะคือสิแซ่บอาหารบ้านเฮา ปลากันนั่นแหละขังอยู่ในไหนะในโอ่งนะ เวลาได้ปลาลงมาแต่ละมื้อก็มาขังไว้ในไห อยากแล้วก็มาตักเอาเนาะ
ตักปลากินแรงพี่น้อง
มื้อเช้านี่ก็แบ่งให้เจพอลล่าเพิ่นเอามือ บ้านเพิ่นก็หลายเติบแบ่งเพิ่นนั้นผู้นี้สามสี่เถียงพี่น้อง แล้วก็แบ่งให้ญาติพี่น้องเวลาป่าลงก็โทรให้ผู้นั้นผู้นี้มาเอา ก็เหลือบ่หลายดอก เพราะว่าฝนก็เซาตกแล้ว
น่าเดี๋ยวเอียนเนาะ
อันนี้สิปลาข้อปลาเข็ง บ่มีว่าสิทอดเนาะมักทอดกินกับตำหมักแตงแซ่บๆ
อ้าวตกเลย อ้าวจะตัวน้อยๆไม่ตัวใหญ่หรอกพี่น้องเอ้ยปลากัน
แม่น ช่วงนั้นนะมันแห้ง มันแล้ง ฝนบ่ตกปลามันเลยตายเบิดเป็นตาเสียดายพี่น้องจ๋าปลา เข็งปลาค่อปลาซิว แต่ตอนนี้มีมันก็ลงก็ลงก็บ่หลายก็พอได้กินอยู่
โอ้ย
ถ้าฝนตกมันก็ลงอยู่
ตัวใหญ่บ่ได้เต้นออกแต่กระตอง เอาพอเนาะ
พอพอ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นปลาเค็งแล้วก็ปลาดุกปลาค่อแต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าทอดทอดน่ะแซ่บเด้พี่น้องทอดกรอบๆเพราะว่าปลาเค็งนี่มันก้างหลาย มันสามารถกินได้เบิดเลยถ้าเราทอดอะกินกับตำหมักแตงแซ่บตำหมักถั่วเนาะ ถ้าไปเฮ็ดอย่างอื่นกินก็บ่ปานใดบ่แซ่บดอกมันก้างมันหลายปลาเค็งปะปะ หิวเอา ตอนนี้ได้เวลากินข้าวแลงแล้วพี่น้องจ๋าเฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้คน ญาติพี่น้องมาครบเบิดแล้วไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
นี่ก็บุกมัน
เมนูกับข้าวแลงนี่พี่น้องจ๋า ทอดปลาเข็งปลาค่อ ตำหมักแตง
ปลาคอก็ใหญ่ใหญ่
ทอดไข่ ทอดหมูยอ
ทอดปลาคอใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นหวานข้าวเหมาพี่น้องมามามากินข้าวแลงนำกันพี่น้องจ๋าอาหารบ้านนาพาแซ่บ มาเด้อมาเด้อ
กินข้าว
สบายดีอีกรอบพี่น้องโอ้ย ผมทรงใหม่
ไป กินข้าวกันเด้อ
อันเบ้าแป๊บตัดให้บางคันเพราะว่าบ้านบ่มีน่ะบ่มีร้านตัดผมก็เลยให้หลานตัดให้เบ้าแป๊บลูกยายลีตัดกา แบตเตอเลี่ยนน่ะมันบ่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันมีแต่เบอร์เบอร์สองก็เลยตัดทรงนี้ไปเลยจบ
หลวงพ่อ เจ้าขา
เอาใครมาโหยหวนมานี่
ช่วยแผ่เมตตา
บักรับมือได้นำมันแบบพีมันู
ล กหน่อยได้ไหม
เอา ใส่สีเหลืองตัวนี้
จงงาม
ลูกนี้
นี่ปลาเขามาแล้วบางบางกินเขาเหมา
รับอับโชคฉันได้ บ่ทานได้อกหักผู้ใดนิมนต์หลวงพ่อมา
เจริญพร
สวัสดีค่ะสบายดี
หลวงพ่อกำลังจะสั่นข้าวเย็น
หลวงพ่อไปแต่มากอกน้ำแต่นะพี่น้องนะ
ฉันก็แรงเหรอ
ลงปล่อยกันไปแล้ว
บาปกรรมบาปกรรม ทอดปลาเข่งแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าปลาเข่งบ้านเฮานี่แซ่บกินกับตำ
จ้อยมัน
แต่
ก็คือจงยังไงมันดู
ทอดปลา
มันหมักแต่ไข่
นี่ไข่
โอ้ยกินเรื่องไหน
ให้ทอด
พี่น้อง สิขาดอ่าน้องทำกับพ่อน้องทำไปใส่เบ็ดกบยังบ่ทันมา
นะไผ่ทอด
มาเลยเฮง
อยากไป
ลอย
ทอดสูตรในเมืองอีกแล้ว
เห็ดอะไรเฮ้ย
อะไรก็
ขี่บอก
โอ้ไปเจอกี่ออกเนี่ยเราจะกินมั้ง
โอ้ยมันเหมือนไม่ขี่ได้มาเข่งหนัก
ค้างไว้เป็นอาทิตย์แล้วนี่
จะมันโจ้ย
แต่พอชอบถึงแล้วอะไรมันว่า
จำแต่งกระจ่าง
มันจังติดกระทะถ้ามันเป็นหนักเค็มปลาเค็มกินอ่อน
บ่บ่แม่นแกงเฮาทอดเนาะเฮาจังซี่แล้ว ถ้าแกงเอาทอดเอาเกล็ดออกเอาหยังออก
มันอ่อนมันเดี๋ยวออกเลย เค็มมันแข็ง
มื้อนี้ยายรุ่นมากินข้าวห่วมพี่น้องจ๋า น้องทำยังบ่ทันมาก็พอ
ก็อ่อนทำจะที่เป็นยังกบปลา
ใช้เบ็ดกบ
อืมบริแปลงยังเบ็ดของเขาเนาะ
นั่งเขาไป
ทอดหมูยอ
ไปแล้วมันเลิกมันเลิก
มักไปบ่ให้ไปก็อยากไป
ว่าใส่ไปใส่อยู่บ้าน
แต่ว่าคู่แฝดบ่ไปนำแม่น
ใส่อยู่ตามป่านะ
ใส่กระบอก
ใส่เสื้อห้องว่ะ
น้ำ
ใส่เกิด
ป่า
ใส่เกิดนะ
ป่าหัวเทียมเขาหลอกไป
น้ำมันอ่างโค
เขามึงเขาไปซื้อถ้าเขาเขาได้ที่ปวกในอะไรคือ ไม่ดอกน้อยแหละที่ปวกห้ามเนาะ
ไป
ลูกไม่เท่าแต่
มื้อนี้ เอามื้ออื่นเราจะไปหาเฮ็ดนะยายรุ่นไปอยู่
ค่ะ
ช่องเขาเสียหมดแล้วมันบ่ให้มันฉันมันน้อย
ไปบ่ไปหาเฮ็ดมื้ออื่น
นั่น
ลอยไม่ได้โมันหัวเทียงมันหอมหอมให้ปวกเขาหลอกหาบ่เห็น
มันจะออกนะ
อ๋อ
ตัวแล้วมากระบอกนั่น
มันบ่ทันออกในดอกหัวเทียงนะ
บ่ไปหอมเรื่องก็ไปแล้วหาคันนี้หัวเทียง
ไม่ปวกกะ
วางแล้วหาหาบ่
เขาเก็บมา
หอมให้ปวกเราไปหาเลย
มันง่ายบอก
กระทะไปเรื่องกัน
มันง่ายบอกใกล้เที่ยง
ประทามว่าไปจำมันน่ะขวดน้ำที่ปวกอีก ยายโจม
บ่ตั้งใจว่าสิไปอยู่มื้ออื่นว่าไปหาเฮ็ดทั่วไปครับจักสิได้เฮ็ดหยังดอกแต่ว่าที่ผ่านมาน่ะเฮ็ดออกพี่น้องเฮ็ดทั่วไป ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อก็แล้วบ่ได้ไปฮะสองมื้อแล้ว ตั้งใจว่าสิไปก็บ่ได้ไปฝนตก แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกมื้ออื่นสิไปอยู่ คันบ่ตกลัดเช้าอีก
อย่างไร
มันตะมันก็บุญก็ปิดนะ
ว้าย
เป็นยัง
แล้วมา
อันที่มันตะมันก็ปิด
คนเห็น
ไฟใหม่ลูก
บริษัทไทย มา
น้ำทะเลมา
แป๊บเดียวนะ
เพื่อนบอกว่าเธอเอามา
เห็นยังต้องมี
มามาโฮมอยู่แถวนั้น
หรือว่าแป้
มากันยิ่งวักอันนี้กับแม่
ยังเรียนถึงง่าย
อย่าว่าแต่คนพี่น้อง
ได้ไหม มาคนจะรีน่ะเห็ด
หมาหมา ญาติพี่น้องก็มาโฮมหนึ่งเบิดมันเคยได้กิน กลางเว้นกับคนก็มา มาแล้วก็มา
ป่ามัน
มันก็มา
นั่งดำมี่ออกลูกไปลูก
ห้อง
อืม
ห้องเลาะอยู่
มาแดงนะก็มันได้แดงมันได้
มาแล้ว
มาเสียออกลูก ไปเฝ้าเด้อเมย
อืม
เอานอกมันบ่
เป็นประมาณน้องงัว
เฝ้ากินนอกมัน
ไอ้วันว่ามาจึงได้ลูกคือเดี๋ยวฉันวางไม่ออกแย่ไม่ออก ท้องเครือออก
คุณแม่ใบหวยอีกแล้ว ไต่หวยออกใบหวยออกคือมามาที่บ้านพี่น้อง เดือนมันกำลังสิคลอดลูกมันเจ็บท้องหลายมื้อแล้วมัน
ไม่ออก
มันห้อง
ท้องเครือ เรียกลูก
ถ้ามาตัวที่คลอดลูกแล้ว มันบอกเลขแล้วว่า
เอาไปแล้วแต่เที่ยงบอกเลย
เอ้าก็บอกอีหลีเลย
เนาะ เขาก็ว่า
ปีแล้วได้ขึ้นไปได้ลูกในในบ่อนนอนไหม ในเสื่อในหม่องบ่อนนอนหม่องผ้าห่ม
มันคือ
มันออกลูกมันล่ะ
คือพื้นนั่นแหละ เดี๋ยวเขาเอ๊ะ
ไอ้เพิ่นมามันเคยอยู่กับคนอยู่เรื่องเที่ยง
มา มามันอยู่เงินอยู่ซ่านมันกระล่ำเขาอ่ะ
จะเห็นอะไร
มันก็อยู่แค่นั้นนะ
มันเนี่ยมัน เอาพื้นเหรอคันปูกระพื้นมัน อยู่อะไรง่าย
ทอดปลาเค็ง ตรงทอดกรอบๆยังแซ่บ
หัวไข่ผมไม่เอามัน
ปลาดุกคือมีแต่หัวโตมไปใส่เบิด
ขอบคุณค่ะ
บอก
จบแล้ว
ใครกิน
เป็นอย่างลงใช้
เมื่อหลักกินต้นทอด
บ่เห็นหน้าน้องทามพี่น้องมื้อนี้
ไม่ลงอย่างตุ้มมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จักหน่อย
จะลงก็
จักลงบ่ลง
ไม่ยัง
อยากบ่ได้เฮงบ่ไปใกล้
ไว้แล้ว
ไม่ได้หรอก
ไปส่องบ่ได้เองสิขันลง ขันหยัง อย่างมันไปอยู่
คันฝนตกกลางเว้นน่ะมันได้
อืมแดด
อืม มันลง ถ้าฝนตกกลางคืนแล้วบ่ค่อยลงดอก
ร้อนแม่ก็ไม่เจ็บ มันคืนเลย
คุณแม่พากินข้าวพาไปเบิ่งหนัง
ได้เลย
จบแล้ว
หนังอัน ลั่นทม สุสานคนเป็น ปกติเราบ่ได้เบิ่งหนังเลย บ่มักหนัง อยู่บ้านเราก็บ่เคยเบิ่งเราฟังแต่วิทยุธรรมะ
มาลงมาหน้าผมเบิ่งนาง
ออกมาหน้าก็เลยแบบว่า ลองเบิ่งนะเบิ่งแล้วก็ติด
มาเห็นนางโอ้
แล้วรุ่นว่า
นวลมาเบิ่งนะ ไม่รู้มา
มันตายแล้วมันอันเฮ็ดจังไดนะ
อ่ะมันตายแล้วก็มันหลอกคนไง
จำเมียน้อยตัวนี้บ่
ไปแล้วไปแล้ว มันเปิดปลาไว้อยู่แล้วมาชวนเลยดอก
เพื่อ เห็นเอาผัวมัน
มาละ อือ
ตื่น
บ่
คันตีป้าแล้วก็เสียจอดท่านมาติดดอกพี่น้อง
บ่ จะกินน้ำต้มโอ้
มันอยากมาท่านเดน
บ้านกับบ้านแล้ว หลายๆอย่างอยู่คือตอนนี้ก็รอ รอหลายๆอย่างหลักๆคือหลังคาแหละ ตอนนี้ยังลังเลอยู่ว่าสิเฮ็ดใหม่หรือว่าสิจังใด
หลักๆกำลังข้าวกัน
เพราะว่ามี มีผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำว่าบ่บ่บ่ต้องเฮ็ดใหม่เสียเงินเพิ่นว่า มันมีอัน สำหรับที่ยาสังกะสีเพิ่นว่า เพิ่นสิฝากมาให้ก็เลยรอ
อืม
มา ถ้ามันอยู่นะ
เพราะเพิ่นเองก็เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้าน
อืม
โคเองนะซิลิโคนนะเบิดเท่าไรป่องคือเก่า
หืมซิลิโคนน่ะมันบ่ได้
บ่อยู่
อืม
เพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นสำหรับใส่อัน
จากนั้นมันบ่มีน้ำใส่เนาะเฮ้ย
ภายนอก มันจะภายในมันถูกแดดมันก็หดแล้ว
มันหดมันหยุดเขาน่ะออก
อืมอันนี้น่ะใช้ซิลิโคนแล้ว
มันออก
มันก็ยังหัวคือเก่า
เอ้ยกูบ่จักน้ำใส่เพื่อนเอง
ถ้าไปรื้อหลังคาใหม่เฮ็ดใหม่ก็
เขาเองคู่ดอกตะปูค่ะ
เสียหลายพี่น้องทั้งค่าสร้างทั้งนะครับปาไปเกือบแสนแล้ว
มันจะบ่หัว
ก็เลยเพดานยังบ่ทันใส่
หัวนอนในจอกนะเขามานอนอันชั้นพื้นตารางหนาโทรทัศน์ ตัวข่อยกับหัวข่อยตัวแห้งกับหัวแห้ง
อันนี้คืออัน
อืม
ถ้าตกค่อยกับบ่หัวก็ตกแห้งน่ะ
หัวจนมาจะคู่ดอกตะปู
หัว หัวหลายหม่อง
จะไม่นอนก็แสดงโอมาโต่งนะ
อืมเขาตั้งไว้ตั้งไว้แล้วเกิน
อันมาเขาในวงกบสั่นเทิงน่ะเวลาเขามันพามันลงอ่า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 
ใช่โอมันโต
ใครแต่มันคอดมันก็ไหลลงเงินครัวออกคอดล่างหวยเบ้อ
อ่าปากละ
เออใครแต่มันคอดลง ใครพาขังมันมันลงทางนอกเนี่ยมันมีคอน จากจากลงแล้ว
ถ้าหายโควิดแล้วก็เฮือนหลังนี้ก็สิมีแต่อำมาลาอยู่ผู้เดียวคือเก่าพี่น้องก็สิเงียบเหงาบ่มีไผมาอยู่ คุณแม่สิกลับมาอยู่บ้าน
ห้องอัดเครื่องเสียงนางไม่ไม่เงียบนะคะเขาจะมาปล่อยมาด่านางเนี่ย
เขามาตึมตึม
คุณแม่ก็จมจากเมื่อบ้านหลายคนก็ถามว่าคุณแม่สิกลับบ้านเมื่อไหร่ ยังบ่ฮู้พี่น้องตอนโควิดก็ซาแล้วบ้านข้างๆหมู่บ้านใกล้ๆเขาเจ้าเปิดแล้ว บ่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม
มันก็ติดเท่านั้นแหละติดแต่เมื่อ
เราก็อยากเมื่อแล้ว เราคิดฮอดสวนเรา คิดฮอดของปลูกอิหยัง
เพื่อเมื่อเราได้แซ่บ
วันละหกเราอะไรมาเสียหยา หลอดไรอย่างเปลืองนะ
มื้ออื่นบ่แม่นบ่เราจะมาตรวจเบิ่ง
เหมือนเช้า
แต่ว่าเขาก็สิได้เกี่ยวแล้ว เริ่มสุกแล้ว
อีกบ่พออาทิตย์ได้คันแดดเนี่ย
อืม
เหลืองเบิด
เนี่ยข้าวเดียวหนึง ยังเกี่ยวอยู่ก่อนบ่กี่มื้อแล้วเรื่องแล้ว
โอ้ย
พอกันผู้เป่งหน้าเนาะ
เกี่ยวข่าวคนแล้วแล้วคนแล้วเนี่ยใส่คุณแม่เมื่อ ยายบุญจะบ่ได้เที่ยว
เนี่ย
ถ้าคุณแม่เมื่อยายบุญแล้วก็เมื่อนอนอยู่พุ่น
นอนเป็นหมู่คุณยาย
ตื่นเช้าแล้วมา แต่เราก็บ่ได้ลำบากนะเราอยู่ผู้เดียวเรากลางเว้นเราพอเราบ่ได้กินคือเฮาอยู่แล้วนะเรากินขนมกินข้าวต้มข้าวเปล่าจังซี่นะ
เราคงขอนะเขาจะ
มันไม่มันต่อ
อืม
ขนมหมดแล้ว
กันเหรอ
กินกับหมากไม้ผลไม้จังซี่
อะไรอ่ะ
เราก็เลยแบบอยู่สบายสบายแล้วบ่ได้สนใจแนวกิน เอายังมาส่งแล้วก็บ่ค่อยกินคือแนวนี้เราก็บ่ค่อยกิน
ระบายมะขาม
อืมยามมากแล้วคือมันใบมะขาม
ระบายมะขามแล้วแล้วเราจะมากินน้ำ
นะ
มะขามมะขามสุกเป็นกระสอบกระเบิดยามมะขามสุกของแม่
นางนี่แหละ เนี่ยไปตลาดกับคันมาค้าแม่เบิร์ดกับคอยชื่อมาไหว้ใหายเพิ่น
กับขนม
อืมขนม
เราเลยอยู่แบบง่ายๆ สาเหตุที่เรากินแบบง่ายๆคือ เราเป็นโรคกระเพาะกินหยังก็พิษกินหยังก็พิษ กินเผ็ดก็บ่ได้กินเค็มก็บ่ได้กินนั่นนี่ก็บ่ได้ ถ้าเรากินแบบนี้เราก็อยู่แบบสบายๆก็บ่ถึงว่าเศร้าหรอกแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นหยังนะเราก็เลยกินแบบนี้มาตลอด เดี๋ยวอัน นี่ก็แยกย้ายไปบ้านไผบ้านมันก็บ่บ่อยู่อีก
เงียบเหงา
เงียบเหงาอีกแต่พอจังซี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง โควิดมากับโฮมกันขนาดหลานอยู่ในเมืองผมยังแล่นตายมา หนีตายย้อนโควิดติดโควิด แล้วก็ไปอยู่ผู้เดียว แล้วก็ตอนแรกนะบอกให้ลงมาก็บ่ลงมาโควิดมานะ สิอยู่จังได๋ก็สิอยู่พอติดโควิดแล้วก็อยู่ผู้เดียว
มันจะตายมัน
อัน เจ้าหน้าที่ไปค้างไว้ในศูนย์กักตัวก็อยู่ผู้เดียวบ่มีไผไปเยี่ยมได้ อยู่ผู้เดียวก็เลยคิดได้เพราะหายโควิดกับเปล่าลงมาที่นี่ว่าสิลงมาอยู่บ้าน
ได้แล้วบ่สูงเงิน
ถูกมันเลยละ มันมีอ่ะ ยอตูดบ่ได้
บ้านครับปวกก็จนกิน
มันมีติว่า
เลยว่าสิมาอยู่บ้านขายของ
ได้จะไปได้หรอ
มันเป็นหยัง
ใบพัดมันติดจับหมุนแล้วมันก็ไปได้
ก็คือพวกเจแหล่เนี่ยเวลาเปิดแบบมนต์ใบพัดเอา
เออหมุนซะก่อนถ้ามันอะไรหมุนช่อยมันหมุนแล้วมันก็ปิ่นไปเลย
บ่เฮาบ่ได้ค่อยเปิดแล้วมันติดเนาะใบพัดมันติดเนาะ
หมุนนะคันยุดช่องเมื่อถ้าคนตกมาเลยได้ไม่ได้ฝืน
ตรงนั้นมันไปหยอดเนาะมันเขาขี้เหนียวมันจะ
บีมันบอก
บ่ยันเป็นคือพัดลมนี่มันมุนเลยขี้ฝุ่นโอบเนาะ
มันบ่ได้ใช้งานบ่อยมันก็เปิด ประตูห้องน้ำก็ต้องเฮ็ดใหม่มันปวกกินจนรุดออกเบิดแล้ว
ไม่จะเจอกูตา
มันบ่ได้มีหยัง
โฮม
ต้องซ่อมแซมใหม่เบิดบ้านที่เพิ่นสิอยู่
ตลอกข้างนอก
โฮมกบมันดึงเอาว่าจะปูนเป็นเศษอันประตู
เพดานมันมันกินจนเบิดแล้วของเธอมันว่าพอมันคูลงมาแล้วมันมีแต่ห้อยปวกติดอยู่
มาผ่าวันรถแบบ
การที่เฮาใช้เพดานน่ะมันแห้งกินง่ายแล้วมันมากินอันนี้ได้มันมากิน
มันคือเฮาบ่เห็นเพราะมัน
เห็นยังกันผู้นอนเผาเที่ยงกันอันนี้จนออกข้างนอกไม่ได้แท้
พี่น้องจ้า มาฮอนี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่วัชคูสุคนพี่น้อง มาตุ่มมาโฮมมากินน้ำกัน ไปแล้วสบายดี
ขนาดนอนเผายังบ่เห็นชาวเสียงกระดาษแห้งอยู่ตัว